I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks.
ไฮไลท์รถเข้าใหม่วันนี้ไว้เลยนะคะ ประหยัดไปถึง 1 ล้านบาทเลยค่ะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 8,181 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจแบบมาก ๆ เลยค่ะ กับ CLS 53 AMG ตัว Facelift อีกด้วยนะคะ ได้รถสีขาวสุดสวยเลยทีเดียวนะคะ แถมเป็นรุ่น Facelift ด้วยค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้าถึง 435 แรงม้า แถมได้เครื่อง 6 สูบอีกด้วยค่ะ ใครที่รักในสายโหดแล้วก็ตัวแรงแบบนี้คันนี้ตอบโจทย์มาก ๆ กระจังหน้ารุ่นนี้ได้ตัว GT อีกด้วยนะคะ เป็นหน้าดำสวยเด่นสะดุดตามาก ๆ ไฟหน้าก็เป็นดีไซน์ของ Shark Nose เลยทีเดียวค่ะ หล่อมาก ๆ พร้อมกับระบบไฟ multi-beam ด้วยค่ะ และฝากระโปรงด้านบนของเขานะคะ เป็น Power Dome ด้วยค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ที่มีความโดดเด่นสวยมาก ๆ เลยค่ะ ล้อของเขาก็เป็นล้อลายใหม่ด้วยนะคะ เป็นลายซี่สี two-tone bi-color ค่ะ ขนาดถึง 20 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับคาลิเปอร์เบรก AMG แบบนี้มาให้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ 3,000 ซีซี แล้วก็มีตัวเทอร์โบอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราเร่งแล้วก็การออกตัวดีมากๆค่ะ แถมยังมีระบบขับเคลื่อน 4MATIC อีกด้วยนะคะทำให้พละกำลังในการส่งของรถคันนี้ดีมากๆ และย้ำเลยนะคะว่าใครที่หลงรักในยนตกรรมสมรรถนะสูงในรถสายพันธุ์ AMG ต้องคันนี้กับขุมพลังถึง 435 แรงม้าเลยค่ะ และคันนี้นะคะยังได้กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีดำ High Gloss Black ด้วยค่ะ โดดเด่นสะดุดตามากๆ ด้านบนเป็นตัวหลังคา Sunroof นะคะ นี่เปิดด้านในทำให้สวยหรูมากๆ และตัวขอบรถของเขานะคะ ก็เป็นสีดำทั้งคันเช่นกันค่ะ ยิ่งดันให้รถคันนี้นะคะ ดูมีเสน่ห์แล้วก็สวยมากๆด้วยค่ะ จุดเด่นของ CLS นะคะก็คือเป็นรถสปอร์ตซีดานที่มีดีไซน์แบบคูเป้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นประตู frameless ทั้ง 4 บานด้วยนะคะ โดดเด่นสะดุดตามากๆ และด้านหลังนี้ค่ะ สวยหล่อเท่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ท้าย ducktail ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รวมถึงดีไซน์ไฟท้ายโคมสีแดงโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ ด้านล่างเป็นตัว diffuser ของตัว AMG ปลายท่อคู่ข้างละ 2 ท่อแบบนี้เลยค่ะ ตัว detail นะคะ ปลายท่อจะเป็นสีดำแล้วก็ตัว diffuser นี่นะคะ จะเป็นสีดำด้านค่ะ ให้ความโหดมากๆ พร้อมกับสัญลักษณ์นี่เลยค่ะ AMG แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้รุ่น CLS 53 นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ เปิดฝาท้ายก็คืออยู่ใต้โลโก้ Mercedes-Benz ค่ะ กดแบบนี้ก็คือเปิดได้แล้ว หรือลูกค้าท่านใดนะคะ มีกุญแจอยู่กับตัวหรืออยู่ในกระเป๋าค่ะ ก็สามารถใช้เท้าเตะเปิดปิดตัวฝาท้ายได้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ เปิดปิดได้ง่ายดายมากๆค่ะ และพื้นที่เก็บของกว้างขวางแล้วก็ลึกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถเขาเป็นแบบตัวรถ slope coupe ค่ะทำให้ space ความลึกเนี่ยกว้างกว่ารถซีดานทั่วไป แถมยังตัวพับเบาะซ้ายขวาเพิ่มความลึกได้อีกด้วยนะคะ ใครที่ใช้รุ่นนี้แล้วชอบได้ก๊อปคันนี้เอาไปได้เลยค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะสำหรับ CLS 53 AMG Facelift คันนี้ได้พละกำลังแรงม้าถึง 435 แรงม้า กับเลขไมล์เพียงแค่ 8,181 กิโลเมตรเท่านั้นประหยัดมาถึง 1 ล้านบาท คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดยกให้คันนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่า 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ สังเกตตัวเบาะเลยนะคะ วัสดุของเขานะคะ มีทั้งตัว Nappa มีทั้ง Alcantara ตัดกับตัวไมโครไฟเบอร์ต่างๆ รวมถึงโลโก้ AMG Stamp อยู่แบบนี้ค่ะ โหดมากๆ ปีกเบาะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นรวมถึงเดินด้วยด้ายสีแดงอีกด้วยนะคะ แค่ได้นั่งก็รู้สึก feeling ดีมากๆแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะคอนโซลยังเดินด้วยด้ายสีแดงทั้งคันค่ะ หุ้มด้วยหนังอีกด้วยนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับตัว belt นิรภัยสีแดงสุดสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ มีเฉพาะรถที่เป็นตัว AMG Performance เท่านั้นนะคะ ที่จะได้ belt แบบนี้ค่ะ คาดแล้วนะคะ ถือว่าหล่อเท่มากๆเลยค่ะ และภายในคันนี้ต้องขอย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ ว่าสภาพเนียบมากๆ สวยเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ สวยแบบรถใหม่ 100%เลยก็ว่าได้นะคะ สังเกตจากตัว belt ด้านหลังค่ะ ยังไม่ได้แกะตัวพลาสติกออกเลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ และคันนี้เป็นตัว Facelift นะคะ คุณลูกค้าจะได้เทคโนโลยีใหม่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอดีไซน์ใหม่เป็นจอ wide screen ที่มีขนาดยาวมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่แดชบอร์ดคนขับยาวไปถึงตรงกลาง และสังเกตดูว่ามีความใหญ่กว้างกว่าตัวก่อนหน้านี้เยอะเลยทีเดียวค่ะ แถมยัง touch screen ได้ง่ายดายมากๆเลยนะคะ smooth มากๆ มีฟังก์ชันการใช้งานให้ครบทุกอย่างเลยค่ะ ทั้ง Navigation ทั้งต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Connect ผ่านตัวแอปพลิเคชันของตัว Mercedes-Benz นะคะ ก็มีมาให้ และตัวแอร์ของเขาก็เป็นแบบ 2 โซนนะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวา รวมถึงไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสารค่ะ มีมาให้ถึง 64 เฉดสีเลยนะคะ และคอนโซลก็คือเป็นดีไซน์ที่สวยมากๆค่ะ รุ่นนี้เป็นตัวสีดำ Black Piano นะคะ เป็นสีดำเงานั่นเอง มีพื้นที่เก็บของใส่แก้วน้ำใส่สมาร์ทโฟนได้ค่ะ รุ่นนี้ตัดตัว controller ออกไปแล้วค่ะทำให้ space ตรงนี้กว้างมากๆ แล้วก็มี touchpad มาให้ใช้งานได้ค่ะ smooth มากๆเลยนะคะ รวมถึงไอคอนใช้งานมีให้ครบเลยค่ะ ทั้งโหมดการปรับโช้ค โหมด Manual โหมด AMG โหมด Dynamic Select นะคะ รวมถึงตัวช่วยจอด Parking Pilot ก็มีมาให้ค่ะ คันนี้ได้กล้อง 360 องศารอบคันด้วยนะคะ ภาพคมชัด มากๆเลยค่ะ รวมถึงทำงานคู่กับตัว Blind Spot Assist ค่ะ ตัวเตือนเวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะคะ ตัวนี้สามารถกระพริบช่วยเตือนให้ได้นะคะ เวลาเราเลี้ยวเปลี่ยนเลนในจุดอับตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆค่ะ การขับขี่นะคะบอกเลยค่ะว่าแค่สตาร์ทรอบเครื่องในโหมด Sport Plus ก็มาแล้วค่ะ อัตราเร่งดีมากๆ เสียงเครื่องแรงดีมากๆเลยค่ะ มี Heads Up Display มาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนแดชบอร์ดคนขับค่ะ มีขนาดที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นดิจิตอลด้วยนะคะ ดีไซน์คุณลูกค้าสามารถปรับได้หลายแบบมากๆค่ะ รวมถึงไอคอนตรงกลางคุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ว่าต้องการให้โชว์เป็นตัวเลขไมล์อุณหภูมิของตัวระบบ AMG หรือว่า Navigation ก็คือเลือกได้แบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยค่ะ นี่รุ่น Facelift 53 ต้องแบบนี้เลยนะคะ การ multifunction จะเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยค่ะ เป็นด้านบนเป็นแบบก้านคู่ ด้านล่างก็เป็นโลโก้ AMG ดีไซน์ใหม่ด้วย แล้วก็มีส่วนของตัวปุ่มเพิ่มขึ้นมาค่ะ นี่เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ สามารถปรับในส่วนของตัวโหมด AMG ต่างๆ ได้ค่ะ นี่เก๋มากๆ แล้วก็สปอร์ตมากๆเลยค่ะ และก็มี Paddle Shift นะคะ ดีไซน์ใหม่เป็นดีไซน์ของตัว 53 ด้วยค่ะ เท่แบบสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ตัวเบาะก็คือเป็นทั้ง Nappa แล้วก็ Alcantara เดินด้ายแดงเช่นกันค่ะ และที่บอกไว้นะคะ นี่ belt นิรภัยสีแดงยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสวยเหมือนรถใหม่ 100%แน่นอนการันตีเลยค่ะ ด้านหลังนี้นะคะก็มี option ให้ลูกค้านะคะ ก็คือแอร์ด้านหลังค่ะที่เป็นช่องแยกมาจากทางด้านหน้านะคะ รวมถึงลำโพงคันนี้เป็นแบบ Burmester นะคะ เป็นเครื่องเสียงที่ high-end มากๆเลยค่ะ ด้านหลังมีตัวลำโพงมาให้อีก 2 จุดนะคะ รวมถึงที่พักมือตรงกลางสามารถใส่แก้วน้ำได้ค่ะ CLS นะคะอยู่ในคลาสผู้บริหารอีก 1 รุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเบาะก็ออกแบบมาให้นั่งสบายมากๆ การันตีเลยนะคะว่าคันนี้คุ้มที่สุดเลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ CLS 53 AMG คันนี้เป็นรถปี 2022 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 8,181 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาที่สุดพิเศษมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 3,979,000 บาท คันนี้ประหยัดมาถึง 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญยังมี warranty ให้อุ่นใจถึงปี 2025 ด้วยค่ะ สวยเนี้ยบเหมือนได้รถใหม่แบบนี้กับเลขไมล์ที่น้อยสุดๆ แถมราคาประหยัดไปถึง 1 ล้านบาทต้องรีบด่วนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?